ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับเย็นวันจันทร์ที่ หก กันยายน สองห้าหกสี่ ก็สำหรับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมแปลงนาอินทรีย์ปีที่สามมา ก็ลองดูครับปีนี้ผลเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่ง <laughs> ผมว่าได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วนะ อันนี้คือไม่มีเคมีลงนะครับ พื้นที่ที่ทำเป็นพื้นที่ที่ไม่เก็บน้ำอ่าพื้นที่ที่ไม่เก็บน้ำ ไม่เก็บน้ำยังไงก็คือมันมีน้ำเท่าไหร่มันก็ไม่อยู่อะครับอ่าลองดูตรงนี้ดีกว่า ให้เป็นรูปเป็นร่าง อันนี้ของน้า แปลงของน้าลองดูครับ อ่าคือฝนตกมายังไงก็ไม่มีน้ำนะครับ พื้นที่ตรงนี้คือไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมเลย อ่า คือ มันยังไงอ่ะ มันเป็นดินแบบดินทรายแล้วก็มีโพรงน้ำมาเยอะ ขุดลงไปเนี่ยในดินน่ะ ขุดลงไปสักสามเมตรสี่เมตร ปั๊มสองนิ้ว ดูดแทบแบบยังไง แทบไม่แห้งอ่ะ อ่า เหมือนตัว บ่อน้ำของผมที่ผมขุดตรงนั้นอ่ะ อ่า ความลึกอยู่ประมาณสี่เมตร ปั๊มสองนิ้วแบบสู้ทั้งวัน คือแทบไม่ลดนะครับ คือมันไม่ใช่ <laughs> ไม่ลดก็คือ มัน ดูดในระดับ สี่เมตรน่ะ คือแบบมันดูดได้ตลอดทั้งวันนะครับ อ่า ก็คือตอนแรกอะน้ำก็จะหนุนมาอยู่ประมาณ สามเมตร สองเมตร อ่า แล้วแต่ แล้วแต่ฤดูอ่ะ อ่า แต่ถ้าดูดไปถึงระดับสี่เมตร น้ำแทบไม่หมดเลยครับ อ่า พื้นที่ตรงนี้แบบน้ำค่อนข้างดี แต่ ดินข้างบนจะไม่เก็บน้ำ อ่า ลองดู อ่ะ โมยาวแล้ว เดี๋ยวคลิปยาว เดี๋ยวหมอมาตรวจ อันนี้ก็มากักตัว <laughs> มากักตัว กักตัวณทุ่งนา อ่า ก็คงจะได้เจอกันบ่อยๆอยู่ในพักนี้ ก่อนหน้านี้ก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลา อ่า ที่จริงมันไม่ใช่ว่าไม่มี ไม่มี มันมี แต่มันต้องมากักตัว สิบสี่ วันแล้ว กักตัว สิบสี่ วันเราจะกินอะไร <laughs> ปัญหาโลกแตก สิบสี่ วันคือไม่มีเงินเดือนให้นะครับ ในระหว่างกักตัว อ่า ก็พามาชม อันนี้ไม่ได้อวยปั๊มตัวเองแรงนะครับ ถ้าใครติดตามผมตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ อ่า ที่จริงผมทำมาสามปีแล้วนะ ปีแรกก็เหมือนที่บอก นาห้าไร่ได้ข้าวสามกระสอบ ปีที่สองลดมาเหลือสี่ไร่ อ่า ได้ข้าวสี่กระสอบ <laughs> ตอนสี่ไร่ผมใช้ปั๊มตัวนี้แล้วนะครับ ผมใช้ submerse อ่า submerse ที่ใช้ก็เป็นของโจได เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็น submerse ขนาดหนึ่งแรงนะครับ อ่า submerse ที่ใช้ ปีที่แล้วผมก็ใช้ อ่า แต่ปีที่แล้วอ่ะ ผมไอเนี้ย ยังไงอ่ะ คือวัวมันน้อยไง ปีที่แล้วอ่ะ ผมมีวัว เฮ้ย ผมยังไม่มีนะว่ะ ผมเพิ่ง ไอตอนฤดูทำนาปีที่แล้ว ผมยังไม่มีวัว อ่า อันนี้ก็อวยปุ๋ยคอกหน่อยเนาะ ก็เป็นการศึกษามาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ อ่า เวลาบ่อไหน หรือว่าสระไหนที่จริงบ่อก็ไม่ควรเอาไปลงนะ อ่า เป็นสระดีกว่า หรือว่าเป็นคลองแบบนี้ อ่า เนี่ยคลองน้ำแบบเหลือๆอ่าถ้าพวกคลองแบบเนี้ย น้ำไม่เก็บอ่าเหมือนพื้นที่ของผมน้ำไม่เก็บ ให้เอาแบบปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายเนี่ยโยนลงไปอ่าแล้วก็ ยังไงเขาจะทำปฏิกิริยาอะไรผมก็ไม่รู้นะอ่าไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ เหมือนมันจะกลายเป็นตมเป็นอะไรแบบเนี้ยน้ำมันจะ ยังไงไม่ซึมลงไปอ่าน้ำมันจะไม่ซึมลงไป อันนี้ผมลองทำดูก็ได้ผลจริงๆนะครับอ่า ก็อันนี้อ่าแบบพื้นที่ใหญ่ๆเลยอันนี้มันเล็กเด็กน้อยไป นี่วัวเจ็ดตัวครับปีที่แล้วอ่าในช่วง ฤดูแล้งอ่าฤดูแล้ง วัวเจ็ดตัว ก็พื้นที่อยู่แค่นี้ครับอ่าให้กินอยู่แค่นี้ นี่แค่นี้ ผลที่ออกมาอ่าผลที่ออกมานี่ครับ น้ำ แบบเหลือๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดู คือแบบจากที่ที่ไม่เก็บน้ำมาลองดูครับ ยังไงอ่ะเนี่ยครับ คือจมประมาณเนี้ย ก็ ประมาณสองหนึ่งอะครับเกือบสองหนึ่งอ่า ประมาณเกือบสองหนึ่งน้ำก็คือเหลือๆเลย ก็เป็นผลจากการใช้ปุ๋ยขี้วัวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ที่จริงจะไม่พูดว่า มันใช้ไม่ได้มันก็ไม่ถูกอะเพราะว่า ผมใช้ของเดิมจากปีที่แล้วที่เพิ่มเติมมาก็คือผมเอาวัวมาปล่อยใน พื้นที่ตรงเนี้ยอ่าพื้นที่ หนึ่งสองก็สามอ่าสามแปลงเนี้ย ก็จะเป็นอันนี้อ่า คนขี้เกียจครับพักหลังมาอ่าเป็นพวกไฟฟ้า ก็จะมีปักตรงนี้ไปอ่ามันจะมีเหล็กปักสำเร็จรูปขายกันอยู่อ่าใครขี้เกียจก็ ใช้เหมือนผมถ้าใครขยันนะตอนแรกผมก็ขยันนะลองดูครับอ่าผมจะปักเสาล้อมหมด ก็ปล่อยให้วัวอยู่ในนี้ ตลอด จนถึงฤดูทำนาอ่าผมถึงจะเอาออก ก็ขี้คืออะไรก็อยู่ในนี้แล้วก็จะมี มาอีกประมาณ สี่ห้ารอบอ่ารถกระบะตอนเดียวฟีโก้ตอนเดียวก็คือเต็มเต็มมาเลย ไปขุดปุ๋ยคอกมาอ่า ไปขอซื้อเขาด้วยไปขุดมาด้วย ก็ประมาณนั้นเอามาลงแค่แปลงนี้นะตอนเอามาลงอ่า ไอแปลงเนี้ยไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าเป็นแปลงที่วัวชอบมานอนอ่าแปลงนี้ น้ำก็เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพาดู น้ำในแปลงนี้ ก็มี เนี่ยครับ นี่ คือน้ำแบบเหลือๆอ่าน้ำเหลือๆเลย ปั๊มปีนี้ผมใช้ตัวเดียวนะครับอ่าผมใช้แค่ submerse ของโจได ปีที่แล้วมันจะมีอ่าปั๊มเพลาลอยอ่าปั๊มเพลาลอยสองนิ้ว มอเตอร์ brushless เจ็ดร้อยห้าสิบอ่าที่ผมประกอบขึ้นมา ก็จะมีปั๊มตัวนั้น แล้วก็ อ่า submerse ตัวนี้อ่าแล้วก็มี ปั๊มชักที่อยู่บ่อบาดาลทางนู้นปั๊มชักขนาดหนึ่งนิ้วอ่า ก็คือดันทั้งวัน แต่มันไม่มีน้ำนะครับอ่าถ้าใครติดตามปีที่แล้ว แล้วตอนหลังผมมาตบท้ายด้วยเครื่องเบนซินอ่าปีที่แล้วแบบหนักมาก แบบหนักเอาเรื่องเลย ปุ๋ยที่ใช้ปีที่แล้วก็เป็นปุ๋ยเคมีด้วย ถ้าไม่มีเคมีไม่น่าได้กินนะหรืออาจจะได้กินก็น่าจะประมาณสามกระสอบ แต่ว่า สองกระสอบหรือเปล่า <laughs> คือผมไม่แน่ใจอ่าแต่ปีนี้คือไม่มีเคมีอินทรีย์ล้วนๆครับ คือน้ำอยู่ แล้วก็ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยเคมีเอ้ยว่าปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือปุ๋ยคอกที่ลงไปก่อนหน้านี้ มีแค่ปุ๋ยคอกนะครับ ไม่มีอย่างอื่น ในเรื่องของผลผลิตก็ไม่แน่ใจต้องรอดูตอนเก็บเกี่ยวเนาะ แต่คาดว่ามันดีกว่าสองปีที่ผ่านมาอ่า สองปีที่ผ่านมาก็ ไม่อยากจะพูด <laughs> พูดแล้วเศร้า โอเคครับ ก็พามาชมบรรยากาศทุ่งนายามเย็นเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ หมูยาวแล้ว พอดีว่าอ่าอสมเขามารอตรวจแล้ว <laughs>